สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านกันต่อเลยจักรพรรดินีวิหกตอนที่ ยี่สิบแปด แล้ว เออเป็นยังไงบ้างคะ อุ แอม <coughs> ไม่ยอมตอบอย่างที่เตรียมกันไว้อีกแล้วนะ ถึงจะเป็นลูกชายของฉัน แต่ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะทำตัวไม่ถูกกับผู้หญิงขนาดนี้ เจ้าพวกไม่ได้เรื่อง รู้สึกแย่ชะมัด ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะ แต่ทุกวันเมินฉันตลอดเลย อยู่ที่นี่แล้วยังต้องถูกกีดกัน เหมือนที่เคยโดนตอนอยู่บนสวรรค์อีกเหรอ ฉันจะไปเปลี่ยนชุดอื่นก็แล้วกันค่ะ นี่ ฉันบอกว่ารู้สึกยังไงก็ให้ตอบไปไงเล่า ถ้าฉันเป็นฝ่าบาทแล้วจะรู้สึกยังไงน่ะล่ะ อืม มันก็ เออ เพราะว่าเธอเหมือนเทวทูตมาก ฉันเลยรู้สึกเหมือนหัวใจจะวายเลยนะสิ นายก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเหรอ อืม อืม ดูสวยน่ารักแล้วก็ไร้เดียงสาดี แต่รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะ ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าฉัน เออเลเชล เป็นโรซารินจากโมเดลแลนด์เฮงซวยแล้วก็ เลเชล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอางี้ <laughs> ท่านโรซารินผู้นี้ไม่มีทางที่จะสวมชุดแบบนั้นหรอกนะคะ ละละเลเชล รีบไปเปลี่ยนชุดเถอะถัดไปออกมาเดี๋ยวนี้เลย เลเชล ตราบใดที่ฉันยังดูแลเรดี้ฮาเนียลอยู่จะยอมแพ้ให้กับโรชรินไม่ได้ เรดี้ต้องสวยจนถึงขนาดที่ว่าหล่อนเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกน่าเสียไปเลย อะอะอะ เรดี้ฮาเนียลมาแล้วเหรอคะ โอ้ ฉันเผลอใจลอยไปด้วยไม่รู้ตัวเลยแฮะ รู้แล้วว่าทำไมสกาเรตถึงอยากจะส่งหล่อนไปเป็นผู้เข้าชิงถึงขนาดนั้น พ่อแก่ๆคนนี้ขอตัวออกไปก่อนแล้วกัน พวกแกคุยกันไปเถอะ คงจะมีเรื่องคุยกันเยอะน่าดู พูดให้หมดเลยนะ ทั้งที่ยังไม่เคยพูดแล้วก็ที่อยากพูดมาตลอดรวมถึงคำพูดเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกแกด้วย เราไม่ควรจะมีเรื่องที่ทำให้ตระกูลเกรตาเสื่อมเสียชื่อเสียง เหมือนพวกไร้ความสามารถใช่ไหม ทำยังไงกันดีพี่ พี่พูดก่อนสิ ฉันพลาดแล้ว โนอาโนเอล พวกนายคิดว่ายังไง ชุดนี้ได้เลยใช่ไหม เหมาะเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ เออ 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 อะ อะ คือ คือว่า พวกนายจะติดอ่างอีกนานไหมเนี่ย ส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 วย มากเลยครับ สวยมากเลยครับ เออ เรดี้ฮะเนี่ยผมขอโทษนะ อันที่จริงพวกเราขี้อายกันมากๆเลยนะครับ อ๋อ แม้ว่าอาจจะดูเหมือนคนโง่แต่พวกเรามักจะเป็นแบบนี้เวลายืนอยู่ต่อหน้าผู้หญิงไม่สิผู้หญิงที่สวมชุดเดรสนะครับ พวกเราไม่ได้จงใจเลี่ยงเลดี้เลยนะอืมอืมขขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไรค่ะ ท่านเทพีเคยบอกเอาไว้ว่าการกีดกันและทำให้ใครเสียใจมันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ถ้าสำนึกผิดจากใจจริงก็จงให้อภัยเขาน่ะหึท่านเทพี เพราะฉะนั้นฉันก็จะให้อภัยพวกคุณสองคนเช่นกัน ในเมื่อจับมือแล้ว ทีนี้ก็ถือว่าคืนดีกันแล้วกันนะคะ เข้าใจไหม ครับ ครับ อ่ะ ฉันลืมอีกเรื่องหนึ่งไปเลย <laughs> ฉันจะไม่ทนเป็นหนที่สองหวังว่าจะไม่กีดกันฉันอีกนะคะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ดินแดนอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเพชรพลอยมากมาย ตระกูลเมอร์เดอแลนด์สีแดง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการมา ความต่ำช้าที่ไม่สนเลยว่าต้องใช้วิธีแบบไหน คืออาวุธของพวกเขา ท่านพี่ เทียมันลูกชายคนโตแห่งตระกูลเมอร์เดอแลนด์ ฉันดูเป็นยังไงบ้างสวยพอที่องค์จักรพรรดิจะทรงหลงรักหรือยังคะ โรซาริน ลูกสาวคนสุดท้องแห่งตระกูลเมอร์เดอแลนด์ แน่นอนสิ ในพระราชวังไม่มีผู้หญิงที่สวยกว่าเธอหรอก รู้หรือเปล่าว่าเธอถามแต่คำนั้นมาเป็นครั้งที่ห้าที่หกแล้วนะโรซาลิน ก็เพราะว่าได้ยินคำว่าสวยทีไรฉันก็อารมณ์ดีทุกทียังไงล่ะคะ โรซาลิน ให้พี่ชายคนนี้พูดให้ฟังไหมว่าเธอสวยแค่ไหน ติอาโกและทิโมธีฝาแฝดลูกชายคนที่สองและสามแห่งตระกูลเมอร์เดอร์แลนด์ ฉันว่าพรุ่งนี้ โคลเอ ดอสแมน จะต้องร้องไห้เพราะเธอเลยละ เพื่อนของเธอไงยายผู้หญิงเฮงซวยคนนั้นน่ะ ฉันรู้จักจากหมายถึงยายขี้เหร่ที่เอาแต่อวดเก่งใช่ไหม <laughs> ถ้าพรุ่งนี้ร้องไห้แล้วหล่อนจะไม่ขี้เหร่กว่าเดิมอีกเหรอ พวกพี่ๆพอเถอะค่ะ คิดว่าอย่างโรซารินจะเป็นเพื่อนกับเด็กแบบนั้นด้วยไงเสียศักดิ์ศรีพอดีให้ตายเถอะ ปล่อยให้ยายนั่นไว้อย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าหล่อนต้องอยู่เป็นพื้นให้ฉันเหยียบยังไงล่ะ <laughs> พวกท่านพี่แค่คอยจัดการ เวลามีผู้เข้าชิงที่ฉันไม่ถูกใจทั้งหมดก็พอค่ะ <sighs> ทำไมจ๊ะทำไมเวลาเฮ้ยถึงได้เดินช้าแบบนี้เนี่ย โอ๊ย พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จะได้ไปพระราชวังแล้ว เพราะงั้นอดทนแค่คืนเดียวอีกคืนเดียวเท่านั้น คิดถึงดิชาหรือ คิดถึงดิชาจะแย่แล้ว ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะมัวร้องไห้อยู่ทำไมเนี่ย ถ้าคิดถึงแค่ไปหาเขาก็ได้นี่ เหมือนที่ทำมาตลอด รอแป๊บหนึ่งนะริชา อืม ฉันจะไปหานาย เดี๋ยวนี้เลย ฟิล จิ้ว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  เอ๊ะ หืม ดาวเหรอ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์กลับมาสักทีสิเออ ฟาฟีนิกซ์เออฟีนิกซ์แรงแกมัน แต่ยังไงก็ ขอบใจที่กลับมานะฟีนิกซ์จุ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 ฉันคิดถึงนายมากเลยลิชาโอ้ฉันคิดถึงนายมากๆมีเรื่องจะเล่าให้ฉันฟังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันจะฟังทั้งหมดเลยงั้นไปดูกรงนกที่สร้างขึ้นมาใหม่กันก่อนดีกว่าเป็นกรงนกเวทมนต์ที่เหล่านักเวทหัวกะทิประจำพระราชวังพยายามสร้างขึ้นมาเพื่อแข็งแรง กันเลยล่ะนะนี่ริชากำลังพูดเรื่องอะไรนะกรงนกเวทมนต์นักเวทหัวกะทิประจำพระราชวัง สร้างขึ้นมาเหรอเอ๊ะฟีนิกซ์อะไรกันเนี่ยฟีนิกซ์จะให้ถูกจับแบบนี้ไม่ได้ ฉันอุตส่าห์พยายามไปตั้งเท่าไหร่เพื่อที่จะเจอกับนายแต่เดี๋ยวสิฟีนิกซ์ อะไรกันเนี่ยฟีนิกซ์ ขอโทษนะริชาที่ฉันต้องทิ้งนายไว้แบบนี้คนเดียวฉันอยากเจอนายทุกวันแล้วก็อยากฟังเรื่องของนายทุกวันอยู่เคียงข้างนายด้วยรูปร่างที่สง่าผ่าเผยของฉันช่วยรออีกหน่อยนะ ฮาเนียลเตรียมพร้อมหรือยัง ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ค่ะกำลังจะออกไปค่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะเราออกเดินทางไปพระราชวังกันเถอะ เอาล่ะทุกคนตื่นเต้นอะตอนนี้ฮาเนียลกำลังจะไปหาริชาด้วยรูปร่างที่เป็นมนุษย์อันสวยงดงามแบบนี้ มาลุ้นกันดีกว่าว่าฮาเนียลจะได้เป็นจักรพรรดินีหรือเปล่านะแต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย